เกิดขึ้นจริงมานอกศาสนารบกันผู้มีศีลธรรมจะรอดสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับไร้สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับคำทำนายพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดจันทารามเรื่องอนาคตของประเทศชาติเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เรื่องมีอยู่ว่าท่านพลตรียุทธศิลป์เกษรสุขผู้บัญชาการกองทัพที่สองได้นิมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมด้วยพระเถระหกรูปเพื่อไปบำรุงขวัญแก่ทหารในเขตกองทัพภาคที่สองโดยนำผ้ายันมหาพิชัยสงครามและเหรียญเอกราชไปแจกจ่ายให้แก่ทหารในฐานปฏิบัติชายแดนระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ในวันสุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ทำการแจกของให้แก่ทหารค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาและก่อนทำการแจกได้แสดงธรรมกถาเรื่องอนาคตของชาติณพุทธสถานค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาโดยหลวงพ่อได้ปารภธรรมมูลเหตุที่มาแจกวัตถุมงคลเจริญสุขแก่บรรดาทหารอาตมาได้มาทำการแจกผ้ายันและเหรียญแก่ทหารทางภาคเหนือมาแล้วสามครั้งต่อมาทราบข่าวจากข้าหลวงของสมเด็จพระบรมราชินีนาถว่าสมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงปรารภว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านไม่ห่วงทหารภาคอีสานหรืออย่างไรจึงไม่แจกของแก่ทหารทางภาคอีสานบ้างความจริงแล้วอาตมาห่วงทหารภาคอีสานเช่นเดียวกับทหารทางภาคเหนือเมื่อท่านผู้บัญชาการกองทัพพลที่สามรับจะอำนวยความสะดวกในการเดินทางมาแจกจ่ายจึงได้นำสิ่งของมาแจกในครั้งนี้และท่านได้ปารภธรรมว่าเราทุกคนอยากมีความดีกันทั้งนั้นแม้บางคนนึกว่าตนเองอยากมั่งอยากมีอยากมียศถาบรรดาศักดิ์แต่ความจริงแล้วก็คืออยากมีดีนั่นเองแม้เราจะมียศสูงแต่ใคร มาว่าเราเป็นคนไม่ดีเราก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นใครอยากอะไรก็ตามเถิดแต่ที่สุดของความอยากนั้นก็คือความดีนั่นเองความดีพื้นฐานก็คือการรักษาศีลห้าให้ได้ความดีนั้นมีกฎเกณฑ์ที่เราจะต้องทำเป็นเบื้องต้นห้าประการคือ หนึ่ง เราไม่อยากให้ใครมาฆ่ามารังแกข่มเหงเราเราก็อย่าไปฆ่าไปรังแกเขา สอง เราไม่อยากให้ใครมาลักของของเราเราก็อย่าไปลักของของเขา สาม เราไม่อยากให้ใครมาผิดลูกผิดเมียเราเราก็อย่าไปผิดลูกผิดเมียเขา สี่ เราไม่อยากให้ใครมาโกหกเราเราก็อย่าไปโกหกเขา ห้า เราไม่อยากเป็นคนบ้าก็อย่าไปดื่มสุราเพราะถ้าเราดื่มสุราเราจะกลายเป็นคนบ้านอกจากนี้ผู้จะเป็นใหญ่เป็นคนดีจำต้องมีคุณธรรมอื่นมาสนับสนุนคือเราต้องเว้นจากอคติสี่คือ หนึ่ง ลำเอียงเพราะความรัก สอง ลำเอียงเพราะความชัง สาม ลำเอียงเพราะความหลง สี่ ลำเอียงเพราะความกลัวการแสดงธรรมในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถได้เสด็จไปยังวัดท่าสุงและได้ตรัสถามความเป็นไปของบ้านเมืองในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร อนาคตของชาติหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ถวายพระพรไว้ว่าประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกเป็นทาสใครอาตมาขอถวายชีวิตไว้เป็นประกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นับตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆความเยือกเย็นจะปรากฏความมั่งคั่งสมบูรณ์จะมีขึ้นแก่ประเทศไทยแต่จะยังไม่ปรากฏชัดเจนนักแต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆก็ต้องปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เปรียบเหมือนอรุณได้ขึ้นดีแล้วจะเริ่มฉายแสงให้เห็นความมืดหมดไปแน่นอนที่อาตมากล้ายืนยันต่อพระองค์เช่นนั้นก็เพราะเหตุผลหลายประการคือคำทำนายของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ในประการแรกอาตมาได้พบและได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นสมุดข่อยซึ่งพระอรหันต์ในอดีตนามว่าพระพุทธโฆษาจารย์ลำไย เขียนไว้ทำนายชะตาบ้านเมืองก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเสียอิสระแก่พม่านั้นก่อนที่กรุงเทพยังไม่ปรากฏโดยท่านได้เขียนคำทำนายไว้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะต้องถูกข้าศึกตีแตกแต่จะเสียอิสรภาพไม่นานนักจะมีคนดีของกรุงศรีมากู้ชาติแต่เมื่อกู้ชาติได้แล้วจะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ใหม่และเหตุการณ์ต่างๆของกรุงศรีก็ได้เป็นจริงตามคำทำนายทุกอย่างและยังมีคำทำนายล่วงหน้าทั้งสิบราชการในสมุดคอยเล่มเดียวกันสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ได้กล่าวคำทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงใหม่ในวันข้างหน้าซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละรัชกาลดังต่อไปนี้รัชกาลที่หนึ่งทำนายว่ามหาการผ่านมหายักษ์รัชกาลที่หนึ่งผ่านพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชสมบัติรัชกาลที่สองทำนายว่ารู้จักธรรมรัชกาลที่สองท่านว่างจากศึกสงครามก็หันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้พระสงฆ์ค้นคว้าพระธรรมวินัยเป็นการใหญ่รัชกาลที่สามทำนายว่าจำต้องคิดซึ่งหมายถึงรัชกาลที่สามท่านมีหัวคิดริเริ่มหาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้รัชกาลที่สี่ทำนายว่าสนิทธรรมซึ่งหมายถึงรัชกาลที่สี่ท่านสนิทธรรมก็เพราะพระองค์ทรงผนวดถึงยี่สิบเจ็ดพรรษามีความคล่องตัวในพระธรรมแตกฉานในพระไตรปิฎกรัชกาลที่ห้าทำนายว่าจำต้องแขนขาดซึ่งหมายถึงรัชกาลที่ห้าจำแขนขาดเราเห็นได้ชัดเจนมากเพราะเราต้องสูญเสียแผ่นดินไปหลายครั้งโดยพระองค์ทรงยอมเสียแขนดีกว่าเสียทั้งตัวคือยอมเสียแผ่นดินบางส่วนเพื่อรักษาประเทศชาติบ้านเมืองเอาไว้รัชกาลที่หกทำนายว่าราษฎรราชาโจรรัชกาลที่หกเป็นโจรเพราะทรงใช้เงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้นแต่อาตมาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยมมีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมืองโดยทรงส่งทหารไปช่วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงต้องใช้เงินมากแม้จะใช้เงินมากแต่ประโยชน์ก็เกิดแก่ประเทศชาติอย่างหนักรัชกาลที่เจ็ดทำนายว่านั่งทนทุกข์ซึ่งหมายถึงรัชกาลที่เจ็ดนั่งทนทุกข์พระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดีเงินในท้องพระคลังหมดสิ้นพระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ต้องดูแลราชการเป็นจำนวนมากเท่านั้นยังไม่พอต่อมาพระองค์ต้องจำพระทัยสละราชสมบัติไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างแดนจนสิ้นพระชนม์รัชกาลที่แปดทำนายว่ายุคทมิฬซึ่งหมายถึงรัชกาลที่แปดยุคทมิฬบ้านเมืองอยู่ในภาวะสงครามโลกครั้งที่สองข้าวยากหมากแพงประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตกอดอยากยากแค้นพระมหากษัตริย์ก็ถูกลอบปลงพระชนจนสวรรคตรัชกาลที่เก้าทำนายว่าถิ่นกาขาวซึ่งหมายถึงรัชกาลที่เก้าทำนายว่าถิ่นกาขาวเราก็เห็นแล้วว่าฝรั่งมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองล้วนแต่คนผิวขาวทั้งนั้นและรัชกาลที่สิบทำนายว่าชาวศิวิไลซึ่งหมายถึงรัชกาลที่สิบชาวศิวิไลหมายความว่าบ้านเมืองเราได้ผ่านยุคเข็นมาแล้วจะได้ประสบพบเจอแต่ความรุ่งเรืองเราจะมั่งคั่งสมบูรณ์เหมือนนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลายและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ